สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาแล้วนะคะกับหนังสือนิทานชุด ความกล้าหาญที่ต้องเผชิญกับอุปสรรค ในตอนที่มีชื่อว่า ขอบอกลากับคำว่า ฉันทำไม่ได้ หลังจากเสร็จสิ้นการสอบของโรงเรียน ป่าไม้แห่งหนึ่ง คุณครูฮิปโปได้พบว่าผลการสอบครั้งนี้ของเด็กๆไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่นัก ก่อนจะเข้าเรียนครั้งนี้ ครูได้แจกกระดาษเปล่าให้กับเด็กๆคนละแผ่น ทุกคนก็รู้สึกแปลกใจ เพราะไม่ว่าคุณครูจะเตรียมกระดาษมาให้ทำไม สวัสดีนักเรียนทุกคน เมื่อวานนี้ครูเจอกับคนชราที่ฉลาดมากคนหนึ่ง เขาพูดว่า เขามีของที่มีประโยชน์จะนำมาให้เด็กๆติดตัวไว้ สิ่งนี้เรียกว่า ฉันทำไม่ได้ ตอนนี้ครูเป็นตัวแทนของคนชราผู้นี้ เด็กๆลองคิดก่อนว่า ในเวลาเรียน เรื่องที่ตัวเราเองไม่สามารถทำได้มีอะไรบ้าง หลังจากคิดได้แล้ว ให้เขียนลงไปในกระดาษแน่ ในกระดาษ แน่นอนว่าอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองใส่ลงไปด้วย พอเด็กๆได้ฟังคุณครูพูดจบ เด็กๆก็แสดงความคิดเห็นต่างๆ และพวกเขาก็เกาหัวพร้อมคิดไปด้วยว่า ปกติเวลาเรียนมีอะไรที่เราทำไม่ได้ ผ่านไปสักพัก พวกเขาก็ก้มหัวลงไปที่กระดาษ พร้อมกับเขียนไปด้วย ฟิตฟุดฟึดฟึด ฉันไม่สามารถนับเลขได้ ฉันไม่สามารถ ฉันไม่สามารถตั้งใจเรียนได้ ฉันไม่สามารถจำบทกลอนได้ เมื่อเวลาผ่านไปไม่กี่นาที เด็กๆก็เขียนสิ่งที่ทำไม่ได้ลงไปในกระดาษ เวลานี้ครูได้นำกล่องกระดาษเปล่าออกมา แล้วให้เด็กนักเรียนเข้าแถวให้เรียบร้อย แล้วให้เด็กทีละคนนำกระดาษที่ถืออยู่ไปใส่ในกล่อง เมื่อครูเห็นว่าเด็กๆวางลงไปครบหมดแล้ว ครูก็ออกมาอยู่ที่หน้าห้อง พร้อมกับเขียนลงไปในกระดาษแผ่นหนึ่งแล้ววางไว้ วางลงไปในกล่องใบนั้น นักเรียนทุกคนตามครูไปที่ริมน้ำนะ ดังนั้นทุกคนได้มาถึงริมน้ำในป่าลึก ในป่าลึก จู่ๆก็มีเสียงดังจ๋อม ที่แท้คุณครูได้ลงไปในน้ำพร้อมกับได้นำกล่องวางไว้ในน้ำ แล้วผลักมันไปลอยออกไป พอมีลมพัดมาครั้งหนึ่ง กล่องก็ลอยตามน้ำออกไปเรื่อยๆ หลังจากครูฮิปโปได้ขึ้นฝั่งแล้ว ก็ได้พูดกับทุกคนว่า สิ่งที่ทุกคนทำไม่ได้ มันได้ออกไปพร้อมกับกล่องใบนั้นแล้ว มันจะส่งไปยังคนชราผู้นั้น และต่อไปนี้ มันจะจากพวกเราไปตลอดกาล ตอนนี้ให้พวกเธอได้บอกลากับคำว่าทำไม่ได้กันเถอะ ลาก่อนนะ สิ่งที่ฉันทำไม่ได้ ทุกคนพูดพร้อมกันแล้วโบกมือลา แล้วมองกล่องใบนั้นจนลับสายตา คุณครูฮิปโปได้พูดกับเด็กๆอย่างจริงจังว่า วันนี้พวกเราได้บอกลาสิ่งที่เราทำไม่ได้ไปแล้วนะ ถึงแม้คำว่าฉันทำไม่ได้จะอยู่กับเราตลอดเวลา และยังส่งผลกระทบต่อชีวิตและการเรียนของเรา แต่ว่าตอนนี้เราได้ส่งมันไปให้คนชราผู้นั้นแล้ว ต่อจากนี้คำนี้มันก็จะหายไปจากชีวิตของเรา หวังว่าทุกคนจะใช้สองมือของเราต้อนรับคำว่าฉันทำได้ ฉันจะทำเดี๋ยวนี้ ซึ่งพวกเขาก็เป็นพี่น้องของทำไม่ได้ หลังจากที่มีการปรบมือรอบใหญ่ ครูฮิปโปพร้อมกับเด็กๆก็กลับมาที่ห้องเรียน เวลานี้เด็กๆรู้สึกฮึกเหิม ต่างตั้งใจเรียนและทบทวนอย่างจริงจัง และในใจของพวกเขาก็รู้ว่า จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรที่ยากที่จะเรียนรู้อีกแล้ว เพราะฉันทำไม่ได้มันได้จากพวกเขาไปไกลแล้ว ข้อคิดท้ายบท อย่าแกล้ง ความมั่นใจเป็นก้าวแรกของความสำเร็จ เพียงแค่เรามั่นใจในตัวเองก็เพียงพอแล้ว ไม่ว่าจะทำอะไรหรือเจอเรื่องลำบากแค่ไหน ถ้าไม่คิดที่จะลองทำ ก็ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แต่ก่อนอื่นต้องมีความมั่นใจในตัวเอง บอกตัวเองว่า ฉันทำได้ น้องบีทำ
ฉันทำไม่ได้
ฉันทำได้
ฉันทำไม่ได้
ทำไม่ได้ทิ้งไปแล้วฉัน
ก็ทำไม่ได้
ฉันทำได้
ก็ทำไม่ได้
สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะ ทำได้ ข้อคิดท้ายบท ความมั่นใจเป็นก้าวแรกของความสำเร็จ เพียงแต่ว่าเรามั่นใจในตัวเองก็เพียงพอแล้ว ไม่ว่าจะทำอะไร หรือเจอเรื่องลำบากแค่ไหน ถ้าไม่คิดที่จะลองทำ ก็ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แต่ก่อนอื่นต้องมั่นใจในตัวเอง บอกตัวเองว่า ฉันทำได้ พูดจิ ฉันทำได้ พูดจิ จักร จักรจี บ๊ายบาย
จะโดนหมามัดถีบตกเตียงแล้วเนี่ย
หลับฝันดีนะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ ฉันทำได้ค่ะ ฉัน